สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพ่อ
คนสวยอีกแล้ว
ใช่ค่ะ
นี่จะได้ขึ้นมาสวยเดี๋ยวมื้อนี้
<laughs> พ่อเว้าผิดแล้วมาบ่ายมาค่ำแล้วพ่อมื้อนี้
บ่ <laughs>
<laughs>
เอ๋ ผิดก็ยอมรับ
จ้า
อ้าวมีอยู่สบเลขลาวมื้อนี้
เอ้าเป็นหยังล่ะพ่อ
จักแล้วเดี๋ยวผม บายบายกลัวแล้วว่าสิบ่เฮ็ด
โอ้ยเลขออก สองทุ่มครึ่งพุ่นน่ะพ่อ
บ่โอ้ จำเวลาได้อยู่นี่แต่เนาะ
จ้า
<laughs>
<laughs> โอ้ยค่ะยากพ่อทั้งฝนตก
บ่โอ้ฝนทางนั้นฝนตกดีเนาะ
ตกไอ้สิ2 สัปดาห์แล้วพ่อสัปดาห์กว่าแล้วยังบ่หยุดอยู่
มาน้ำแกงบ่ขึ้นบ่
ไอ้ตกเป็นแต่ว่าบ่ตกแห้งแหมพ่อตกแบบว่าม่อแม่ม่อแม่เบิดมื้อเบิดเว็นสินะ
โอ้ฝนลินเขาเรียกฝนลินพลำพลำ
จ้า
คือเดือน11เนาะ เดือน11ลมตองเดือน12หัวลมยาวเนี่ย
จ้า
หนาวหนาวมากคือฮอดสู้นอนดิ้นอยู่ผู้เดียวเขาว่า
นั่น <laughs>
<laughs> จังได๋แต่เนาะมันก็ไปตามทำนองของธรรมดา
จ้าพ่อ
อ้าวเขาสู้เรื่องเล่า
จ้า
เรื่องของหวยก็ไปกับหวย ปุ๊บ FC ก็ฟังเอา ฟังเบิงพิจารณาเบิงขัน สอบประจัดคัดกับผ่านไปก็ บ่ได้ว่ากันให้เป็นแนวทางเนาะ
จ้าพ่อ
กันบ่ให้มันก็นอนบ่หลับ ต้องให้ซะก่อนนี้จึงนอนหลับ
จ้า
เสร็จน้ำตาซะก่อน เห็นไหม อ้าววันนี้เด่นวิ่งโรด
จ้าพ่อ
โรดวิ่งเด่น
จ้า
2 กับ 5
ลาววิ่งลู่2กับ5ค่ะ
26 27 28
26 27 28
56 57 86
56 57 86ค่ะ
ตัว86มาที่ไสคือบ่คือหมู่อ่ะดิ
จ้า
มาจากนี่ล่ะตัวประกบมันนี่ล่ะ
อ๋อจ้าจ้าพ่อ
มันเคยลอยมา ก็เลยดักทางมันไว้จักหน่อย
จ้า
บานกับไปที่เลข3ตัว
จ้าพ่อ
3ตัวกูมี827
827
857
857
ตัวกันก็คือ N N N
บู๊ย คือเปิดโตกันอันนี้เถอะพ่อ
แบบหนังคาวบอยคนนี้แอนแอนทึมทึมเลย
จ้า
25 29 95
25 29 95ค่ะ
เอาบอเลขข้างเลือก
จัดมาเลยพ่อ
เลขข้างเลือก6ตัวแตกเอาอยู่
เลขทางเลือก
เอาอยู่บ่
เอาพ่อ
อ้าวเลข6ตัว
จ้าพ่อ
เลข6ตัวก็มี51 35 77
51 35 77
เนี่ยถ้าเป็นไปตามคาดมันจะเรียงอยู่แบบนี้
บุ้ย มื้อนี้เอารางวัลที่หนึ่งเลยบ่พ่อ
แม่นขันมันออกแบบนี้สิเงือดอยู่บ่ เงือดอยู่บ่
เงือดแล้วเนาะพ่อ
บ่โอ้เดี๋ยวว่าสิบ่เงือด
โอ้ย
อ้าวเลข4ตัว
จ้า
3577
3577
2ตัว
จ้า
77
77ค่ะ
แมน แต่ว่ามัน สูตรมันเป็นมาแบบนี้นะบางหันมันเขาบางหันเห็นทั่วหลังเบิงสูตรใหม่นะมันเขา6ตัวแตกขึ้นกันนี่
บุ้ย
ยังว่าเห็นแล้วกันงวดอีกยังว่ามาสนำเสนอลองเบิงว่าหันมากก็ลองเรียนเบิงเรียนเลขบ่หลายตัวไง
จ้าพ่อ
เลยว่าบ้า มันเป็นตะมาเนี่ย
อื
แต่มันขันมันเดินดีนะมันขันมานี่ปั๊บนี่6ตัวแตกเลยนี่
ม จ้าพ่อ
ถ้ามันเดินดีนะถ้ามันยังมีท่าอยู่นะ
จ้า
<laughs> มันยังเล่นท่าอยู่ <laughs> ลองพิจารณาดู FC ก็ฟังหูไว้หูอย่าติเสื้อหลาย
จ้า
เสื้อนิดหน่อย
อืม
ซื้อมาตัวละบาท2 บาทมันก็ได้หลายอยู่ดอกเลข4ตัวก็ได้
แมนอยู่พ่อ
เนี่ยเหรียญหลาย เหรียญจะให้เบิดเจ้าของ เหลือไปซื้อกับเขาสู่ลูกสู่หลานกินแน่
จ้า
พ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็ได้ นั่นล่ะกันเบิดกระเป๋าล่ะมีเพลงเดียวเด้อที่ฮ้องให้ฟังบัดนี้
เพลงใดล่ะพ่อ
เตยโศกก็เตยโศกให้แน่เตยโศกเตยโศกให้แน่ยกมือแก่แด่แล้วอยู่ข้างเวทีโลดแล้ว
<laughs>
<laughs> แม่นบ่ล่ะ
จ้า
มีเพลงเดียวแหละที่ฮ้องได้แต่มันเบิดมันสุด เจอเตยโศกทันทีได้
จ้าพ่อ
อ้าวทีนี้ก็ไปที่น้อย
จ้า
น้อยก็วิ่งรูด7กับ1
น้อยวิ่งรูด7กับ1ค่ะ
7ก็มี73 75 79
73 75 79
13 15 19
13 15 19
ออกอยู่นี่แหละคู่หนึ่ง
จ้า
ออกอยู่ตอนมือนะมันก็ออกหาเก่าเนาะเก้าหา
จ้าพ่อ
มันออกอยู่หรอกมือละคู่ละใดขันมาบ่หลายขันมาหลายมันก็ส่วนกันมาหลาย
จ้า
แต่ว่าเลขวิ่งบ่พลาดดอกกันไปสิรูดสิวิ่งสิยังนี่ก็โอเคได้
จ้าพ่อ
จีน่า เลือกเอาสิว่าสิเล่นแบบใดสิเล่นวิ่งหรือสิเล่น จังไดก็ พิจารณาเอา
จ้า
ไปที่9เสียน
จ้าพ่อ
9เสียน49 39 29
49 39 29
48 38 28
48 38 28
47 37 27
47 37 27ค่ะ
งามอยู่ของจองกันอยู่
อืม
ตรงกันหลายคู่อยู่
จ้า
นี่แหละ คืออยู่ดอกมือนี้แต่ว่าให้เลือกถือกให้เลือกให้มันถือก อย่างไรมันก็ออกอยู่แล้วนี่ก็ เลขเก้าเสียนนี่ก็พยายามซ่อมๆเบิงคือจังน้อยยังสินมากๆอ่ะลองเหรียญน้อยเบิงบาท2 บาท
จ้า
มันก็บ่เสียหายดอก เลขก็มีซ้ำนี่แหละเก้าคู่เก้าคู่กับคู่ คือมา2 บาทเนาะ2 บาทก็ เอา5 บาทจ้าก็สิมีกำไรอยู่ตัว
จ้าพ่อ
บ่ขาดทุนนะ เห็นบอกเก้าเสียนงวดก่อนน่ะมันก็มาตั้ง2คู่พุ่นเนาะ
จ้า
บ่ได้มาคู่เดียว แล้วก็ที่เด็ดที่สุดก็คือเลขรถพามาวันนี้แต่เช้า
จ้าพ่อ
592
เลขรถพามา592ค่ะ
นี่แหละกันผู้ใดมักบ่ต้องมักหลายตัวก็วนเอาอยู่นี่ล่ะ
จ้า
เทิงน้อยเทิงลาวซื้อมันไปโลด
แมนอยู่พ่อ
มื้อนี่เห็นบ่มันมาตรงกับเลขตัวใดฮู้บ่นี่
จ้า
เลขตัวกันเป๊ะเลยเห็นบ่
โอ้แมนนี่หลีพ่อ อืม เข้าเบิดสามคู่นี่มาจากรถพามาเบิดเลยเดินี่
แม่น
อืม
เฮ็ดสูตรออกมาน่ะมื้อเช้ารถคันมาคันนี้มาเฮามาซ่อมนี่เลขตัวเดียวกันเลยเบิ่งนางสังเกตเบิ่งเอา มันคือมันตรงกันคักเดียวจังวะ
จ้า
เอาได้รุ่นมื้อแรกได้รุ่นได้รุ่นได้รุ่น
โอ้
ได้รุ่น พอออกอยู่สุดนึงก็ออกอยู่สุด <laughs> มันหลายอยู่
<laughs>
นี่สูตรที่ว่า6ตัวแตกนี่ ถ้าวันนี้มันมานะ เอาบ่ต้องมาหลายดอกมาคู่หนึ่งยังเสียว
จ้าพ่อ
บ่หาหนึ่งกับ3 5หรือ7 7จังเสียว งวดต่อไปเขาก็เสียวเต็นตัวนี้เด้
อืม สูตรทางเลือกนี่บ่พ่อ
แมน สูตรซุ่มมือกันถิ่มมันไว้ซะก่อนนะ
จ้า
ตัวนี้มันเดินดีนะ
จ้าพ่อ
เอาสูตรนี่ก็เก้าเสียนกับพ่อคือจบเลยนะ แม่นบ่
จ้าพ่อ
นี่แหละตัวเก้าเสียนนี่ถิ่มบ่ได้ดอกเทียมก็มาอยู่ มาน้อยมันก็ออกดีกัน นี่แหละ งวดนี้ทดสอบเบิงสังเกตเบิงสอบเบิงซะก่อนว่าเลข6ตัวแตกนี่เลขทางเลือกนี่มันจะมาสักคู่หนึ่งไหม
จ้าพ่อ
ถ้ามันมาสักคู่หนึ่งนี่ก็โอเคก็แสดงว่าสูตรมันใช้ได้ ก็สิเสนอสูตรนี้ต่อไป
จ้า
เมื่อมันหลุดมือไหนถ้ามันหลุดปั๊บเขาจะกลับมาเอาสูตรเก่านะ
จ้าจ้า
เอาจังสี่กับมันฉันบ่ได้เนี่ย ก็เอาสูตรแต่สูตรเก่าหลายสูตรเก่าก็มาอยู่ดอกลางเทื่อมันก็มาเทื่อก็บ่มาแล้วแต่มัน
จ้า
ลางเทื่อมันก็ออกทั้งบนทั้งล่างลางเทื่อออกทั้งสามตัวแต่เฮา มันจะ ลางเทื่อมันกลับเวียนไปหลายงวดนี่แหละสองทั้งงวดพุ่นเนาะ
จ้าพ่อ
จังมามันก็เบิดฟุ้นตัว
แม่ ลองแนวใหม่ๆเนาะพ่อเนาะ
ก็ลองทางใหม่ไปเรื่อยๆแหล้วเฮาสิเอาแต่ของเก่าหลายมันก็บ่ดี
จ้า
เปลี่ยนสไตล์ไปเบิ่ง สไตล์นี่มันสิเป็นจังไดสไตล์นั้นมันสิเป็นจังได ก็ซอกเบิ่ง แต่ว่าหลักๆก็คือนี่ล่ะตัวที่ทำเงินทำทองก็คือห้าน้อยนี่ล่ะมันเข้าทุกมื้ออยู่
จ้า
เขาอย่างน้อยคู่นึงนี่เฮาก็โอเคได้มีกำไรไปเล่นลาวได้แล้วได้อะเด้
แม่นจ้าพ่อ
แม่นบ่แต่ว่าคันไผอยากก็ถือน้อยแล้วเศร้าก็แฮงดีแฮงได้เงิน
จ้า
บ่ต้องไปซื้อลาวอีกเพราะว่าลางเทื่อโซ่เข้ามันบ่สองสั้นไง
จ้า
มันอาจจะมีโซ่สั้นเดียวจังซี่นะไอ้บ่
จ้าพ่อ
เมื่อเอาไปเล่นต่อมันก็ลางเทื่อมันก็โอ้ยผู้นั้นก็ว่าตัวนั้นผู้นี้ก็ว่าตัวนี้ผู้นี้ก็ว่าตัวนี้คือเบิด
จ้า
บาทซื้อบ่หยุดแล้วบาทนี่บาทมาเบิ่งกระเป๋าเงินเบิดซะแล้ว
จ้าพ่อ
<laughs> นั่นตัวละ อันนี้เว้าแล้วมันยาวเด้
จ้า <laughs>
มันยาวมันยืดเด้เปิดปุ่มเว้าก็ไม่เป็นแห้งหลายมันมาโบราณว่า
จ้า
อันเนี้ย เอาอย่างกับปากคนเนาะ ลางเทื่อก็เว้าไป ลางเทื่อก็เว้าความจริงลางเทื่อก็หลอกๆลางเทื่อก็ลวงๆตัวเนี่ยก็อีหลีแน่ไปจังซั่นแล้วเนาะ
จ้า
ลางเทื่อตัวถือก็มี
<laughs>
นี่นะ นั่นคือว่าโอ้ยกูติดตัวบักอันนี้กันนะเลขออกหยังพ่อใหญ่โอ้ยเลขมันสิออก11นั่นล่ะ
จ้า
ยังมาแรงมาเลขออก11อีก
<laughs>
โอ้ยเคยตัวเขาอยู่ได้
จ้า
เอามาสอบรถได้ไหมล่ะพ่อใหญ่เอาที่เด็ดนะตัวเดียวงวดนี่11ว่าซั่น
จ้า
มันก็ออก11ตอนนั้นดอกตอนที่พอถือมันออกอีหยัง11ก็มีหยังเนาะตอนนั้นเนาะบ่งวดมาหันดอกงวดแต่ก่อนๆหมู่นะ
อัน411หันบ่พ่อ
แม่นั่นล่ะ
โอ้
ที่ตอนนั้นถือทั้งล่างทั้งบนนั่น
จ้าจ้า
อันน่ะเขาว่าเลขจะออกตัวไหนพ่อใหญ่ว่าซั่นเฮ้ยมันบอกนี่ดอกเลขมันสิออก11กันเลยวะออกอีดี
เว้าเล่นๆติมันหังมาอีหลีติ
นั่นแหละคือว่าตั๋วไงเขาตั๋วเขาตั้งใจกี่ตั๋วเขาไง
จ้า
บอกไปตัวที่ปุ๊นี่นะ
จ้าพ่อ
มันก็ดอกอีนี้โซ่เขามีจังสินะ
อืม
ผู้บอกบ้ากันตั้งแต่กับบ่ซื้อกับพัดออกเสียดายน้ำก้นเห็นบ่
จ้า
ตั้งแต่แล้วอ้าวได้คลิปแล้วเอาหลายแล้ว
<laughs>
ไม่พอ FC
จ้าพ่อ
FC ก็ได้ผู้เขามาฟังกะเขามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แน่เป็นกำลังใจให้ทางช่องให้ได้มีเงินมีทองหาเงินค่าน้ำมันแล่นไปหาเอาแนวดีๆมาให้แนวทางดีๆมาให้
จ้า
<coughs> กันบ่กดไลค์กดแชร์กันว้ายบ่เป็นทานี่ก็ง่วงหน้าง่วงหลังบ่มีเงินก็เศร้าเท่านี้เนาะ
แม่นจ้าพ่อ
บ่มีน้ำมันรถก็แล่นบ่ได้นี่เนาะ
จ้า
นั่นแหละซอยๆกันมื้อแลงก็ให้มีโชคกันสุขุทุกคนซื้อเลขตัวใดก็ขอให้ออกให้มีเงินมีทองใส่กันมื้อแลงเด้อลำๆรวยๆสาธุ
จ้าขอขอบคุณพ่อจ้าที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน FC จ้าพ่อ
ครับผมลำๆรวยๆ